คิดจะทำเกษตรใจต้องรักครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาปลูกต้นมะละกอกันครับ เนื่องจากมะละกอเป็นพืชหากินตามหน้าดิน เราจึงจะขุดหลุมไม่ลึกครับ จากนั้นเราก็จะเอาปูนขาวมาโรยเพื่อกำจัดเชื้อราในดิน การปลูกมะละกอนะครับ แนะนำให้ปลูกก่อนฤดูฝน 1-2 เดือนนะครับ จะทำให้ต้นโตมากเลยนะครับ ต้นนี้อายุ 1 เดือนกว่าๆแล้ว ต้นโตกำลังดีครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำหญ้าแห้งหรือฟางมาคลุมหน้าดิน เพื่อรักษาความชื้นของต้นมะละกอ ถ้าเราปลูกในฤดูฝนนะครับ ความชื้นในดินและอากาศมีสูง โอกาสที่มะละกอจะเน่าตายก็มีเยอะ การโรยปูนขาวก่อนปลูกก็จะช่วยได้ครับ เสร็จจากขั้นตอนนี้เราก็จะมาผสมน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง อัตราส่วนอยู่ที่ 100 ซีซี ผสมน้ำ 5 ลิตรครับ คนให้เข้ากัน จากนั้นก็นำไปรดต้นมะละกอที่เราปลูก มะละกอเนี่ยเป็นพืชอวบน้ำครับ มีระบบรากที่อ่อนแอ ชอบความชื้นแต่ไม่ชอบแฉะ หากเราปลูกหน้าฝนเนี่ย ช่วงที่ปลูกแรกๆ ถ้าฝนกระหน่ำเทลงมาต้นที่ยังเล็กอยู่นะครับ น้ำขังนิดเดียวก็เกิดอาการรากเน่าทันที ก็คือเปอร์เซ็นต์การรอดต่ำ อีกอย่างหนึ่งคือฤดูฝนหญ้าจะเยอะนะครับ จะคอยแย่งน้ำแย่งอาหาร ทำให้มะละกอเราโตได้ไม่เต็มที่ ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ เพราะฉะนั้นในการเลือกพื้นที่ปลูกมะละกอเนี่ย ควรเลือกปลูกพื้นที่เนินสูงนิดนึงนะครับ หรือถ้าพื้นที่ราบลุ่ม เราก็ควรทำยกร่องให้สูงไว้ อย่างที่ผมปลูกนี่เลยนะครับ อันนี้เป็นคันสระเก่า อีกหนึ่งข้อนะครับ ทำไมหนึ่งหลุมถึงปลูกหลายต้น โดยเฉพาะคนที่ปลูกในเชิงพาณิชย์ อันนี้น่าจะรู้ดีนะครับ เพราะว่ามะละกอเนี่ยเขาจะมีอยู่ 3 เพศ ก็คือต้นตัวผู้ ต้นตัวเมีย และต้นกระเทยนะครับ ต้นตัวผู้เนี่ยจะไม่ให้ผลผลิต ส่วนต้นตัวเมียเนี่ยจะให้ผลผลิตเหมือนกัน แต่ว่าผลผลิตจะกลวงนะครับ ข้างในเนื้อไม่หนา ตลาดไม่ค่อยต้องการนะครับ ส่วนต้นกระเทยเนี่ยหรือต้นสมบูรณ์เพศเนี่ยให้ผลผลิตที่มีเนื้อหนา รูปทรงสวยนะครับ อันนี้ตลาดต้องการ เพราะฉะนั้นในการปลูกมะละกอเนี่ยเขาจึงนิยมปลูกหลายต้นในหนึ่งหลุม ประมาณ 3 ต้นขึ้นไปนะครับ เพื่อทำการแยกเพศ เพราะฉะนั้นในการปลูกมะละกอเนี่ยเขาจึงนิยมปลูกหลายต้นในหนึ่งหลุม ประมาณ 3 ต้นขึ้นไปนะครับ เพื่อทำการแยกเพศนั่นเอง ซึ่งวิธีการแยกเพศมะละกอนี่ผมจะมาทำคลิปบอกในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ขอขอบคุณเพื่อนๆที่รับชม สวัสดีครับ